สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องและก็ครอบครัวค่ะ เราก็มาสวัสดีทักทายนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะถ่ายทอดให้ดูนะคะ กิจกรรมในวันหยุดของครอบครัวน้องค่ะ และนี่ก็คือตอนเช้าสายๆค่ะ น้องก็ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวผัดกุ้งค่ะ ป๊าป๊าก็ เตรียมเคลียร์ขยะนะคะ เพราะว่าเราต้องทิ้งขยะในทุกๆวันค่ะ ทุกๆเช้า แต่ถ้าเกิดมันเต็มตอนเย็นก็ต้องเอาไปทิ้งนะคะ แต่ว่าเมื่อวานมันยังไม่เต็มค่ะ พอเราทำกับข้าว มันมีเศษกุ้งอะค่ะ ป๊าป๊าก็ต้องรีบทิ้งนะคะ เพราะว่าพวกอาหารทะเลพวกกุ้งเนี่ยค่ะ กลิ่นจะแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ป๊าป๊าตื่นแต่เช้าค่ะ เพื่อที่ว่ามานั่งทำงานนะคะ ทำงานนิดนึง แล้วก่อนที่จะออกไปทำธุระที่บ้านลูกชายค่ะ และพอหลังจากเสร็จจากทำธุระจากบ้านลูกชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมารับน้องกับน้องพอใจไปช้อปปิ้งกันค่ะ ที่ร้านเอเชียช็อปนะคะ เพราะว่าน้องพอใจอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ก็ต้องลุ้นกันค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าป๊าป๊าจะกลับมากี่โมงใช่ไหมคะ เพราะว่าป๊าป๊าต้องไปทำธุระที่บ้านลูกชายบ่ายสามโมงค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้น้องก็กำลังปรุงนะคะ ข้าวผัดใส่ผงปรุงรสนะคะ ครอบครัวน้องเราจะไม่ค่อยกินผงปรุงรสเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าน้องมีลูกเล็กใช่ไหมคะ มีน้องพอใจแล้วก็ป๊าป๊าคนแก่ แล้วบวกกับว่าเราอยู่ในเมืองหนาว การรับวิตามินดีมันก็จะน้อย ดังนั้นน้องก็ได้ยินมาว่า เออ ถ้าเกิดเรากินผงปรุงรสเยอะนะคะ เราก็จะแบบเหมือนกระดูกแบบผุเร็วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าลดปริมาณผงปรุงรสให้น้อยลงค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับผักที่ใช้ใส่ในข้าวผัดนะคะ น้องก็จะใช้เป็นพวกผักแช่แข็งค่ะ พวกถั่วลันเตา พวกถั่วฝักยาว แล้วก็แครอทนะคะ นี่ก็คือหน้าตาผัด ผัดกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะเอาข้าวมาใส่ผัดค่ะ ป๊าป๊าก็ยืนไปส่องดูหน้าต่างนะคะ ว่าเพื่อนร่วมงานมาถึงหรือยัง เพราะว่าเพื่อนร่วมงานป๊าป๊านะคะ เขาจะมารับเอาของที่ทางบริษัทฝากมาให้ค่ะ ป๊าป๊าก็จะได้ลงเอาไปให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เมียของเพื่อนร่วมงานป๊าป๊าค่ะ ก็คือเพื่อนน้องก็ฝากบะจ่างมาให้กินด้วยค่ะ บะจากหรือบะจ่างน้องก็เรียกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่เคยกิน ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาข้าวผัดที่น้องผัดนะคะ ข้าวผัดที่น้องผัดมันก็จะเละนะคะ เพราะว่าครอบครัวน้องค่ะ เราชอบกินข้าวที่มันไม่แข็งมาก ก็คือไม่ ไม่ชอบข้าวที่มันเป็นเม็ดเยอะค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าก็ไม่ชอบ น้องก็ไม่ชอบ น้องพอใจก็ไม่ชอบ ดังนั้นเวลาน้องหุงข้าว มันก็จะแบบว่าค่อนข้างไปทางนิ่มนะคะ ไม่ถึง ไม่ ไม่ถึงกับแฉะค่ะ หลังจากที่ทำข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็เตรียมจัดโต๊ะตักข้าวใส่ในจานให้เรียบร้อย แล้วก็จะเรียกป๊าป๊ากับน้องพอใจมากินค่ะ เวลาตักข้าวผัดทีนะคะ ต้องระวังเพราะน้องพอใจไม่ค่อยชอบกินถั่วลันเตาค่ะ อย่างอื่นกินนะคะ แต่ว่าถั่วลันเตาไม่ค่อยชอบ แต่ว่าน้องก็บังคับนะคะ ว่าเออแบบก็มีขู่กันนิดนึง ถ้าไม่กินแม่ก็ต้องขู่นะคะ เพราะว่าผักมันก็จะเขี่ยออกไม่ได้อะไรเงี้ยแตงเหลือแค่นี้เองนะคะ ตอนเย็นเราก็จะได้ไปช้อปปิ้งค่ะ ก็จะไปที่ร้านแม็กซี่นะคะค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาข้าวผัดกุ้งค่ะ ก็จะมีสีสันสีเขียวหน่อยนะคะ จากผัก ก็จะมีน้ำ น้ำพริกด้วยนะคะ น้ำปลากับมะนาวบีบใส่ผสมกันนะคะ ป๊าป๊าชอบมากๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะตอนแรกน้องก็แพลนว่าจะทำข้าวต้มนะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมา อ่ะ ทำข้าวผัดดีกว่า เพราะว่าถ้าข้าวต้มเดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็จะไม่ชอบกินกันอีกนะคะ ก็เลยทำข้าวผัดเผื่อตอนเย็นด้วยค่ะป๊าป๊าบอกว่าอร่อยนะคะ ชอบมากๆ ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ น้องก็มานั่งตัดเล็บมือให้ป๊าป๊าค่ะ เพราะว่าเริ่มยาวแล้วนะคะ สองอาทิตย์กว่าๆก็ตัดได้แล้วนะคะ สำหรับเล็บป๊าป๊ายาวเร็วมากๆเลยค่ะ ส่วนเล็บเท้าไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าเล็บเท้ายังไม่ยาว แต่เล็บมือนี่ยาวเร็วมากๆค่ะ ส่วนน้องพอใจนะคะ ก็นั่งดูทีวีอยู่ค่ะ นี่ก็คือหน้าที่นะคะ คือสิ่งที่น้องต้องทำในทุกๆเดือนค่ะ ก็คือตัดเล็บให้ป๊าป๊านะคะ มีการขอบคุณเมียด้วยนะคะ หลังจากทำให้เสร็จแล้ว วันนี้นะคะ อากาศมันครึ ไอ้อะไรอะคะ บรรยากาศมันครึ้มค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบว่าง่วงนอนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย และน้องพอใจก็รู้สึกแบบเหมือนเวียนหัวนะคะ นี่ก็คือมุมโปรดของเราทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ หลังจากที่กินข้าวหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งเล่นนอนเล่นบนโซฟาตัวเนี้ยค่ะ ป๊าป๊าก็นอนรอเวลานะคะ ก่อนที่จะไปบ้านลูกชายค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตอนช่วงบ่าย บ่ายสี่โมงกว่านะคะ หลังจากที่ป๊าป๊ากลับจากบ้านลูกชายเสร็จเรียบร้อย เราก็ออกไปข้างนอกกันค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ จะไปที่ร้านเอเชียช็อปก่อน ไปดูว่ามีมะม่วงสุกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้องพอใจอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่ร้านเอเชียช็อปค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ช่วงบ่ายเริ่มมีแดดนะคะ ประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงนะคะ แต่เมื่อตอนเช้าค่ะมืดครึ้ม มีหมอกนะคะ ก็คือว่าไม่มีแดดเลย หลังจากที่เราไปร้านเอเชียช็อปร้านใหญ่นะคะ ร้านขายส่ง เขาไม่เปิดค่ะทุกคน เราต้องแบบว่าไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็จะอยู่ติดกับที่ทำงานป๊าป๊าค่ะ ค่ะ และนี่เราก็มาถึงร้านเอเชียช็อปแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ที่โอสตอปค่ะ ลุ้นมากๆเลยนะคะว่าจะเปิดไหมนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลุ้นค่ะว่าเข้าไปจะมีมะม่วงสุกไหมนะคะ แต่ผลสุดท้ายแล้วก็ไม่มีค่ะทุกคน แต่ก็ยังดีนะคะ ได้มะม่วงลูกเล็กๆนะคะ มากินกับน้ำพริกค่ะ น้องก็เดินหาซื้ออะไรนะคะ เผื่อมีอะไรแบบว่าเราอยากจะกิน ก็พอดีน้องก็ได้ข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าไปผสมกับข้าวนะคะ หุง หุงกินค่ะ ครอบครัวน้องมาชอบมากๆเลยค่ะ ข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แต่ว่าเวลาถ้าทำข้าวผัดนะคะ เราก็ต้องเอาเฉพาะข้าวขาวค่ะ เวลาน้องผสมกันนะคะ น้องก็จะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หนึ่ง หนึ่งกิโล ต่อข้าว ข้าวขาวอะค่ะ ประมาณ สิบ กิโลค่ะ ค่ะ และน้องก็ได้ส้มผักเสี้ยนค่ะ เพราะเห็นยอดอ่อนๆอยู่นะคะ น้องก็เลยซื้อไปกระปุกนึง แล้วก็ได้น้ำไอ้พริกแกงค่ะ พริกแดงนะคะ ไว้สำหรับทำน้ำยาขนมจีน ดูค่ะ ร้านเอเชียช็อปนะคะ เขาก็จะมีของเอเชียทุกอย่างเลยค่ะ พวกผัก พวกเครื่องปรุง พวกอาหารทุกอย่างอะนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าน้ำส้มสายชูของเธอหมดหรือยัง น้องก็เลยว่าหมดแล้ว อ่ะซื้อไปอีกนะคะ น้องพอใจก็เดินหาซื้อขนมค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากลับจากร้านเอเชียช็อปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขับรถเข้าในเมืองค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปซื้อ ไปซื้อผักนะคะที่ร้านอาหรับช็อปค่ะทุกคน นี่ก็คือร้านอาหรับช็อปนะคะ ตอนแรก plan กันไว้ว่าจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแม็กซี่นะคะ แต่ก็พอดีว่าเอออยากกินแตงโมด้วยอะค่ะ ก็เลยพากันมานะคะ ผักที่ร้านแขกนะคะ ที่ร้านอาหรับอะค่ะ จะถูกแล้วก็สดด้วยนะคะ ดูค่ะแตงโม ป๊าป๊าซื้อให้เป็นลูกเลยนะคะ แต่ว่าเสียความรู้สึกมากๆเลยค่ะ ลืมเช็คบิลค่ะทุกคน เขาคิดบิลแบบว่าในราคาแตงโมเป็นราคาของมะม่วงค่ะ ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยว่าครั้งหน้าฉันต้องแบบว่าตรวจสอบบิลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ในราคาแพงนะคะ นี่ก็คือมะม่วงค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย